พร้อมหรือยังฮะสื่อมวลชน ขอบคุณมากฮะพี่ฟิก <laughs> พร้อมไหมฮะสื่อมวลชนทุกคน พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคิมบอม
사진 촬영부터 가겠습니다. 왼쪽부터 갈게요.
เริ่มต้นนะฮะให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพคุณคิมบอมก่อนนะครับ
ด้านซ้ายก่อนนะ 합장 포즈도 부탁드릴게요. 합장, 합장이요. 네. 하트도 부탁드릴게요. เดี๋ยวไปตรงกลางบ้างนะคะ 센터 가겠습니다. 센터 합장 한 번 더 부탁드릴게요. ไปทางขวาบ้างนะคะ 오른쪽 부탁드릴게요. 하트 부탁드릴게요. 손인사도 한번 부탁드릴게요.
โอเค เรียบร้อยครับวันนี้เราได้คุณเจเบบี้ฟู้ดนะฮะมาเป็นผู้สื่อสารช่วยกันสื่อสารในครั้งนี้ฮะ
네, 감사합 니 다.
เอาละครับ ปรบมือให้คุณคิมบอมอีกสักครั้งได้ไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งเลยฮะ อันดับแรกให้คุณคิมบอมทักทายกับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเลยครับ
네, 안녕하세요. 한국 배우 김범입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับ นักแสดงเกาหลีคิมบอมครับยินดีที่ได้เจอทุกๆคนเลยครับ
ปรบมือหน่อยสิฮะ กลับมาเมืองไทยประเทศไทยของเราในครั้งนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับคุณคิมบอม
네, 되게 오랜만에 태국에 왔는데요. 어, 어제 도착해서 공항에서부터 굉장히 많은 팬분들이 어, 반겨주셔서 굉장히 기분 좋게 지금 일정을 하고 있고, 내일 공연도 굉장히 기대가 됩니다.
ก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานที่สนามบินก็มีแฟนๆมาต้อนรับอย่างเยอะมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เลย happy มีความสุขมากๆทำตารางงานอยู่นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเต้นมากๆตั้งตารอแล้วครับ
ว้าว คิดถึงแฟนๆชาวไทยไหมฮะ
네, 어, 굉장히 보고 싶었는데 코비드나 이제 여러 가지 상황으로 굉장히 오랫동안 못 만났는데요. 어, 내일 이제 여러 팬분들을 만나는 것도 굉장히 기대가 많이 되고 또 기다리고 있었습니다.
เอาจริงๆเราคิดถึงมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดเองก็ตามเนี่ยทำให้ไม่ได้เจอแฟนๆมานานมากเลย ตอนนี้ก็เลยตั้งตารอที่จะเจอแฟนๆชาวไทยพรุ่งนี้มากๆเลยครับ
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆชาวไทยก็คิดถึงคุณคิคุณคิมบอมเหมือนกันนะฮะ เอาละครับมาเมืองไทยทั้งทีมี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยไหมครับคุณคิมบอม
음, 제가 일정으로 방콕에만, 방콕에만 와봤는데요. 또 다른 도시들도 가보고 싶고, 네, 또 추, 추천을 해주실 수 있다면,
คือปกติแล้วเวลามาที่เมืองไทยอะครับก็คือมาทำงานก็เลยได้ไปแต่ที่กรุงเทพอย่างเดียวอยากไปเมืองอื่นๆบ้างมีที่ไหนอยากแนะนำไหม
ที่ไหนอยากแนะนำเออคุณคิมบอมเที่ยวแนวไหนฮะ ภูเขาทะเล
음, 어, 바다 좋아해요.
ชอบทะเลครับ
ชอบทะเลลงใต้เลยฮะทางใต้ของเมืองไทย ที่ไหนดีฮะเดี๋ยวให้สื่อมวลชนแนะนำดีไหมฮะ ที่ไหนดีพี่ ภูเก็ตภูเก็ต
어, 푸켓 가보고 싶어요.
อยากไปภูเก็ตครับ
ว้าวภูเก็ตสวยมากฮะนะครับถ้ามีโอกาสสักครั้งเรียนเชิญนะฮะ
네, 너무 가보고 싶습니다.
ได้เลยครับอยากไปมากๆครับ
นอกจากสถานที่เที่ยวแล้วอาหารไทยล่ะฮะเป็นยังไงบ้าง
어, 네, 어제 도착하자마자 타이 레스토랑에 가서 맛있는 음식들 먹었고요. 태국 음식들 굉장히 좋아해서, 네, 아마 일정 마칠 때까지 계속 태국 음식을 먹을 것 같습니다.
ตั้งแต่เมื่อวานพอมาถึงที่เมืองไทยก็ไปร้านอาหารไทยเลยเพราะว่าปกติเป็นคนชอบอาหารไทยอยู่แล้วคิดว่าตลอดระยะเวลาตารางงานรอบเนี้ยน่าจะกินอาหารไทยทุกครั้งเลย
ว้าวแอบถามได้ไหมอะเมนูไหนที่แบบว่าถูกใจมากๆเลยสำหรับคุณคิมบอม
어, 어제 똠양꿍이랑 팟타이 먹었고요. 네.
เมื่อวานทานต้มยำกุ้งกับผัดไทยไปครับ
ว้าวอร่อยใช่ไหมฮะ
어, 네, 맛있었어요.
อร่อยมากครับ
นี่แสดงว่ามาถึงเมืองไทยจริงๆแล้วเพราะมาเจอต้มยำกุ้งผัดไทย
네, 어, 한국에서도 어, 태국 음식점들이 있는데 이 맛을 못 내거든요. 그래서 되게 맛있게 먹었습니다, 어제.
คือที่เกาหลีก็มีร้านอาหารไทยเหมือนกันแต่ว่าสู้กับที่เมืองไทยไม่ได้เลยรสชาติ
มันแน่นอนอยู่แล้วฮะ <laughs> ฝากอีกหนึ่งเมนูไว้นะเผื่อจะได้ทดลองชิมนะฮะเล้งแซ่บ
먹어볼게요.
เดี๋ยวจะไปลองทาน
นะฮะชาวเกาหลีที่มาชอบมากฮะ
오, 네, 안 먹어본 것 같아요.
น่าจะยังไม่เคยลองครับเดี๋ยวลอง
ครับต้องลองฮะต้องลองฮะพูดถึงผลงานของคุณคิมบอมบ้างตั้งแต่เข้าวงการมาชอบผลงานไหนของตัวเองมากที่สุดฮะคุณคิมบอม
음, 아무래도 꽃보다 남자라는 작품으로 이제 태국에도 처음 오게 됐었고 많은 팬분들을 만나게 해준 작품인 것 같아서 아직까지 굉장히 기억하고 있습니다.
คิดว่าละครที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะต้องเป็น Boys Over Flower เอฟ โฟร์ เพราะว่าเป็นละครเรื่องที่ทำให้ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำให้ได้เจอกับแฟนๆแบบทั่วโลกเลยหลากหลายคนมากเลยครับ
อ่าแล้วคิดว่าเรื่องไหนที่ทำให้แฟนๆชาวไทยตกหลุมรักคุณฮะ
어, 그거 제가 대답.
อ่ะให้ตอบเองเลยเหรอครับให้ผมเป็นคนตอบเองจะดีเหรอครับ
<laughs> 뭐, 뭐가 있을까요?
มีอะไรบ้างครับทุกคน
คิดว่าเรื่องอะไรฮะที่ทำให้ตกหลุมรักเขา เอฟ โฟร์ มา
감사합니다.
ขอบคุณครับ
<laughs> นอกจากนั้นแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาอะถูกแฟนๆชาวไทยมอบให้เป็นรักแรกของพวกเขา รู้สึกยังไงบ้างฮะคุณคิมบอม
ขอบคุณครับ <laughs> 감사합니다.
ขอบคุณครับ
แล้วคิดดูสิฮะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้แฟนๆจะได้มาเจอกับรักแรกของพวกเขาอะฮะกันแบบเต็มๆเลยอะฮะคุณคิมบอมครับ
어, 네, 저도 굉장히 행복하고 즐거운 시간이 되기를 바라겠고요. 또 어, 오랫동안 좋은 추억으로 남길 바랍니다.
ผมก็หวังว่าพรุ่งนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สนุกสนานแล้วก็จะเป็นความทรงจำที่อยู่ในใจทุกคนเป็นนานๆเลยครับ
นะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งที่ประเทศไทยฮะ
어, 네, 그래서 저도 굉장히 기대하면서 준비했고요. 또 내일 공연에서만 보실 수 있는 뭐 노래나 여러 가지 재미있는 시간들이 있는데 어, 팬분들도 재미있게 봐줬으면 좋겠습니다.
ก็ผมตั้งตารอมากๆเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ในงานแฟนมีตติ้งเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างที่สามารถเห็นได้ที่แฟนมีตติ้งอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าเกมต่างๆหวังว่าทุกคนจะมาสนุกด้วยกันนะครับ
นะฮะนะฮะมาในคอนเซปต์ Between You and Me อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็น Between You and Me ฮะคุณคิมบอม
네, 뭐 여러 가지 코비드나 이런 것들 때문에 오랫동안 못 만나게 되면서 어, 굉장히 보고 싶은 마음이 컸는데 어, 제가 뭐 한국에 있건 어디에 있건 또 태국을 비롯한 많은 여러 나라의 팬분들이 굉장히 사랑과 응원을 끊임없이 보내주셨어요. 그래서 저도 한국에서 일을 하면서 굉장히 큰 힘이 됐었고 그 저와 팬분들 간의 사이는 어, 사이가 중요하다라고 생각해서 이번에 이렇게 이름을 붙이게 됐습니다.
ก็เอาจริงๆแล้วในช่วงโควิดอะนะครับต้องห่างจากแฟนๆมากๆแต่ว่าแฟนๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างชาติที่ไหนก็ตามเนี่ยส่งกำลังใจมาให้ผมอยู่เสมอเลยทำให้ผมเนี่ยมีพลังในการทำงานตลอดเวลาเลยก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรา between you and me
อ่าน่ารักมากครับ พรุ่งนี้คุณจะต้องเจอกับแฟนๆชาวไทยแล้ว เตรียมตัวขนาดไหนที่จะได้พบกับแฟนๆชาวไทย ความทรงจำของคนแฟนๆชาวไทยในของคุณเป็นยังไงบ้าง
어, 내일 일단 공연에서는 어, 어디서도 들어보지 못하셨던 제가 준비한 노래들이 있고요.
พรุ่งนี้อย่างแรกเลยก็จะมีเพลงที่ทุกคนไม่เคยฟังผมร้องมาก่อนแน่นอน
ว้าว
또 같이 즐길 수 있는 시간들도 있어서
แล้วก็จะมีหลายช่วงเลยที่ทุกคนมาสนุกด้วยกันกับผมได้
재밌을 겁니다.
สนุกแน่นอนครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่จะที่จะต้องบอกคุณคิมบอมเลยนะ ก็คือแฟนๆชาวไทยของเรากรี๊ดเสียงดังมากนะฮะ คุณต้องเตรียมตัวให้ดีเลยนะฮะคุณคิมบอม
네, 얼마든지 또 즐기면서 어, 질르셔도 됩니다.
กรี๊ดให้เต็มที่เลยครับตามใจได้เลยครับ
นะฮะโดยจะไม่ใช่แค่แฟนๆของคุณเท่านั้นหรอกแค่สื่อมวลชนเนี่ยก็กรี๊ดดังมากอยู่แล้ว ลองดูไหมฮะคุณคิมบอม ลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนไหมก่อนที่จะไปถึงวันพรุ่งนี้จากสื่อมวลชนไทยของเรานะฮะสื่อมวลชนฮะส่งเสียงให้กับคุณคิมบอมเลยได้ไหมฮะ พรุ่งนี้เสียงจะดังกว่านี้เป็นร้อยเท่าคุณคิมบอม
<laughs>
เอาล่ะสุดท้ายแล้วฮะคุณคิมบอมต้องฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนแล้วฮะคุณคิมบอมครับ
네, 일단 오늘 이렇게 기자분들 어, 공연 전날에 와주셔서 너무 감사드리고요. 또 비가 올까 봐 굉장히 걱정을 했는데 좋은 날씨일 것 같아서 참 기대가 더 많이 되고 또 내일 오시는 팬분들도 어, 제가 준비한 시간들 재미있게 즐기고 가셨으면 좋겠습니다.
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ๆสื่อพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับที่มาวันนี้ตอนแรกผมกังวลมากว่าจะฝนตกหรือเปล่าก็เลยเป็นห่วงนะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่จะเจอกันพรุ่งนี้นะครับขอให้มาสนุกด้วยกันนะครับ
เชื่อมั่นเหลือเกินฮะว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นวันดีๆแน่นอนระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับคุณคิมบอมนะฮะสำหรับวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะพิเศษมากๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณคิมบอมครับ
ขอบคุณครับ
คุณคิมบอมยังไม่ไปไหนนะครับยังต้องอยู่ถ่ายรูปกับผู้บริหารของเรานะครับและในโอกาสนี้นะครับด้วยขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราทั้งสองท่านบนเวทีนะครับขอเชิญคุณธนศักดิ์คุณอารักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานพัฒนาธุรกิจและคุณยุทธศักดิ์กฤติพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทเบ็กซ์ขึ้นบนเวทีครับเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือฮะ
뒤 카메라도 부탁드릴게요.
โอเคเรียบร้อยนะครับ
네, 감사합니 다.
ขอบคุณทั้งสองผู้บริหารของเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญผู้บริหารพักผ่อนนะครับและทุกท่านครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับคุณคิมบอม
감사합니다.
ขอบคุณครับ เอาละฮะเรื่องราวดีๆระหว่างทุกคนกับคุณคิมบอมจะเกิด